สบายดีสบายดี สวัสดี พี พี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อสบายดีกันตอน สิบโมงหรือว่าสี่ทุ่มทุกคนถ่ายคลิปตอนดึกเนาะเพราะว่ามื้ออื่นมีไปเฮียนย้านบ่ได้ถ่ายเนาะแล้วก็บวกกับอาทิตย์นี้มีการกวดกาเบิดอาทิตย์เลยเนาะทุกคนก็เลยว่าสิเอาเวลาตอนกลางคืนนี้มาถ่ายเนาะแล้ว พี พี เอฟ ซี รับชมคลิปวิดีโอนี้กันตอนจักโมงคอมเมนต์บอกดีเด้อเรื่องราวของคลิปวิดีโอนี้ก็เอามาจาก เอฟ ซี อีกเทื่อนึงเนาะ เอฟ ซี เพิ่นได้ส่งเรื่องราวประมาณนี้มาให้หลายแฮงอยู่ใน Facebook ส่วนตัวเนาะทุกคน แล้วน้องเด่งก็ไปรวบรวมอยู่ใน TikTok มาได้แล้วเนาะมาตื้มใส่กัน ซึ่งเป็นภาพที่น่าฮักขนาดเลยบ่แน่ใจว่าทุกคนท่านได้เคยเห็นผ่านหูผ่านตามาได้ละบ่หรือผู้ใดหากลับมาเห็นจากคลิปที่น้องลี่เองเอามานำเสนอนี้ก็คอมเมนต์บอกได้เด้อทุกคน ซึ่งอาทิตย์หนึ่งมานี้เนาะน้องลี่เองได้นำเสนอเรื่องราวของพี่ทหารไปหลายหลายมุมเนาะทุกคนเนาะทั้งตลกทั้งอ่าเฮ็ดให้เสียน้ำตานะทุกคนกะหลายแนวเนาะแล้วทุกคนกะมักแล้วน้องลี่เองก็เลยสิเอามานำเสนออีก คลิปที่น้องลี่เองสิเอานำเสนอต่อไปนี้นะทุกคนเป็นคลิปที่น้องลี่เองเห็นแล้วก็ดีใจนำเพิ่นนะทุกคนเนาะคือพี่ทหารเพิ่นขอแฟนเพิ่นแต่งงานทุกคน ซึ่งเป็นภาพที่น้องลี่เองกับบ่ฮู้สิอธิบายให้ทุกคนฟังจังไดเนาะเอาเป็นว่าเฮามาเบิ่งคลิปนี้นำกันทุกคน และบอกเลยพี่ทหารในค่ายทุกๆคนให้ให้ความช่วยเหลือให้ความร่วมมือเนาะบ่เป็นความช่วยเหลือให้ความร่วมมือกันอย่างดิบดีทุกคนเป็นภาพที่น่าฮักขนาดเลยเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปนี้กันทุกคน มาทุกคนมาเริ่มเบิ่งคลิปกันเลย
หมอหมอหมอ
โอ้เมื่อคนที่คุณรักล้มลงทุกคน
จริงครับ เห็นขาหักนะครับ ล้มครับ
โอ้โห
เขา
โอ้จ๋าได้ยินเมียไหมว่าซั่นทุกคน
จากฉันคนเดิมจากรักไม่เป็นจะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหนจากนี้คือเธอจากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ
โอ้ทุกคน
จากฉัน
ຕອນນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຮູ້ວ່າເພິ່ນໂດນແກ້ງຢູ່ຫັ້ນນະທຸກຄົນ ແລ້ວຊິຮູ້ສຶກເສຍໃຈຂະໜາດໃດເນາະ ເຫັນຄົນທີ່ຕົວເອງຮັກເຈັບຊີ້ນະເນາະ ໂອ້
โย เราอยู่ด้วยกันมานานแล้วนะ ที่ผ่านมาโต๊ะก็ทำผิดไปเยอะนะ โยก็ให้อภัยโต๊ะมาตลอด รอโต๊ะนะ สัญญาแต่งงานกันนะ โอ้โห เซอร์ไพรส์ครับพวกเรา
โอ้น่าฮักขนาดเลยทุกคน แล้วผู้ชายที่กล้าเฮ็ดแบบนี้คือสุดยอดเลย โอ้
เราไม่อยากรอแล้ว เราไม่รู้ว่าเราจะรอไปทำไม
คลิปต่อมาเป็นการแกล้งบอกเลิกทุกคน ใจสลายโดนแฟนบอกเลิกเนาะ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาหรือเปล่า เราขอโทษนะที่เราทำแบบนี้ เราเลิกกันเถอะนะ นี่คงเป็นการเห็นหน้ามินครั้งสุดท้ายแล้วแหละ ดูแลตัวเองดีๆนะ แล้วก็ไม่ต้องนึกถึงเราไม่ต้องคิดถึงเราแล้วนะ คนที่แม่ควรคิดถึงควรเป็นห่วง คนรักเขาให้มากๆอะคือหมาของเมธเอง ไม่ใช่เราเว้ย เราขอโทษ
เสียใจไหม โกรธครูไหมที่ครูเอา
เราเลิกกันเถอะนะ
เรื่องของเรามาเป็นอุทาหรณ์สอนคนอื่น ไม่โกรธนะ บอกแล้วว่าคนเรามีทุกข์ก็ต้องมีจากมีสุข
โอ้เป็นการแกล้งทุกคน
เป็นเรื่องธรรมดาของทหาร ทำใจได้ อดทนได้ ตอนนี้ครูอัดวิดีโออยู่ถ้าเรามี คำพูดที่อยากจะบอกหรืออัดวิดีโอไปเนี่ยอัดวิดีโอเพื่อที่จะลงเฟซบอก เราอยากจะบอกว่าไง จะไม่มาก็
พูดอะไร
ดูแลตัวเองดีทั้งรักเสมอ ดูแลตัวเองให้ดีอย่างรักเสมอ อย่าบอกเขา
ยังรักเสมอ
เน็ตไม่มี บอกเองแล้วกันกับหลังอัน
โอ้โห
ถ่ายรูปเป็นหลักฐานไว้อีกสามปีมันอาจจะเลิกกันก็ได้ ไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิกจำไว้ภาพนี้ พวกเรายืนทำไมล่ะตบมือสิครับ เอ้าด้วยความดีใจเพื่อนๆจึงแสดงนกกระยางสามสี่เริ่ม เป็นการให้สัญญาสัญญากันว่ากลับไปฝากคุณแม่
คลิปต่อมาทุกคน โอ้ คลิปนี้เอาเสียงต้นฉบับให้ฟังบ่ได้ทุกคนมันติดเพลงเนาะ วันเยี่ยมญาติทหารใหม่ ทหารใหม่ขอแฟนแต่งงาน โอ้ น่าฮักขนาดทุกคน ลุงลี่นะเป็นคนที่เวลาเห็นคนขอแต่งงานนะนะสิดีใจนำเพิ่นขนาดเลย แล้วสิ่งที่น่าฮักกว่านั้นก็คือคนอ้อมข้างเพิ่นให้ความร่วมมือหั้นนะแฮ่งน่าฮักเนาะทุกคน โอ้ ถ้าผู้ใดผ่านไปได้ สุดยอดเนาะ เห็นเพิ่นบอกว่าแนวนั้นผู้ใดมีแฟนเป็นทหารแล้วผ่านไปได้ถือว่าเก่งแฮงเนาะ โอ้โห เป็นจั่งใดกันแด่ทุกคนหลังจากที่ได้เห็นคลิปนี้เนาะเป็นคลิปสั้นๆที่ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้น้องลี่หลายเนาะก็เลยว่าโอเคอยากเอามานำเสนอให้หลายๆคนได้เห็นนำกันสินะทุกคน ซึ่งเป็นคลิปที่พี่ทหารเนาะเพิ่นทั้งพี่ทหารเพิ่นอ่าแกล้งแฟนขอแต่งงานแล้วก็โดนแฟนแกล้งสินะบอกเลิกแล้วมาเซอร์ไพรส์สินะเนาะทุกคน อืมก็เป็นภาพที่น่าฮักดีเนาะ แล้ว หลายๆคนเนาะน้องลี่เองไปอ่านเบิ่งคลิปต้นฉบับเนาะทุกคนเนาะหลายๆคนคิดว่าพี่ทหารหันเพิ่นเป็นแท้สินะทุกคนสลบแท้สินะความจริงบ่แม่นเด้อเนาะเป็นการแสดงร่วมกับหลายๆคนที่เป็นพี่ทหารนำกันสินะเนาะเพื่อเซอร์ไพรส์ เพื่อเซอร์ไพรส์แฟนเนาะขอแฟนแต่งงานสินะทุกคน แล้วน้องลี่เองขอถามผู้ฮู้แด่เนาะทุกคนเนาะน้องลี่เองได้นำเสนอเรื่องราวของพี่ทหารไปหลายคลิปแล้วเนาะคือจังเป็นคลิปที่ อ่าวันเยี่ยมญาติสินะทุกคนทำอิดน้องลี่เองก็สงสัยได้ว่าเป็นหยังเพิ่นคือคิดฮอดกันขนาดนั้นสินะทุกคนทั้งๆที่สมัยนี้เราสามารถวิดีโอคอลหากันได้สินะแต่น้องลี่เองได้ไปเห็นข้อมูลเห็นคลิปหนึ่งเพิ่นบอกว่าพี่ทหารเพิ่นสิบ่ได้ใช้มือถือในขณะที่เรียนในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ว่าทุกคนอันนี้ถามเพื่อความบ่ฮู้แท้เนาะเพราะว่าถ้าหากเพิ่นบ่ได้ใช้แท้แล้ว แล้วมื้อที่เป็นวันเยี่ยมญาติแล้วญาติบ่บ่ได้มาสินะพ่อแม่บ่ได้มาสินะโอ้สิ สิ เสียใจแท้ใดเนาะทุกคนเนาะ แล้วคือจังแฟนสินะทุกคนเห็นน้องนี่เองเห็นพี่ทหารหลายคนเพิ่นบอกว่า อ่าช่วงที่ แฟนไปเป็นทหารไปเรียนทหารสินะแล้วเป็นช่วงที่ บางคนได้หลายคนเนาะถูกแฟนบอกเลิกสินะทุกคน ย้อนบ่บ่ได้เล่นโทรศัพท์ว่ะทุกคนในขณะที่เรียนอยู่แม่นเพิ่นมีข้อห้ามบ่ให้เล่นโทรศัพท์ว่ะอันนี้ผู้ใดฮู้คอมเมนต์บอกน้องลี่ได้เด้อเนาะเพราะว่าเห็น พี่ทหารเพิ่นบางคนเนาะกำลังไปเรียนอยู่สินะแล้วโดนแฟนบอกเลิกสินะทุกคนแล้วเพิ่นไห้ขนาดเลยน้องลี่เองเห็นผ่าน TikTok เนาะแล้วก็เลยมีความสงสัยว่าอ่าเพิ่นบ่ให้เล่นโทรศัพท์บ่สินะเนาะทุกคนเพราะว่าถ้าหากเล่นโทรศัพท์เนาะแล้ว ทั้งสองคนคุยกันสินะอาจสิบ่เกิดเหตุการณ์นี้สินะทุกคนมันก็เลยเกิดความสงสัยเต็มไปเบิดเลยอยู่ในหัวน้องลีณตอนนี้เนาะสำหรับเรื่องเล่นโทรศัพท์หรือบ่เล่นสินะเนาะแต่อ่า แต่บ่ได้ตัดสินว่าเล่นดีบ่เล่นบ่ดีเด้อทุกคนเพียงแต่อยากรู้ซื่อๆเนาะเพราะว่าเวลาเห็นพี่ทหารเพิ่นอ่า เวลาเห็นพี่ทหารเพิ่นฮอดวันเยี่ยมญาติแล้วญาติเพิ่นบ่มาหั้นน่ะแล้วเพิ่น ไห้หั้นน่ะทุกคนแล้วก็เฮ็ดให้น้องลี่เองไห้ไปนำสินะเนาะก็เลยสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะแล้วมาเข้าเรื่องแต่งงานเฮาทุกคนพี่ทหารเพิ่นเซอร์ไพรส์แฟนเพิ่นแต่งงานขอแต่งงานเนาะโอ้ลุงเองก็ขอแสดงความยินดีนำทุกคนถึงแม้ว่าคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่สองพันยี่สิบสามหรือจักกี่ปีบุล่ะทุกคนบ่แน่ใจชัดเนาะบ่ข้อมูลบ่แน่ชัดเนาะแต่ว่าคลิปนี้โพสต์ลงเผยแพร่อยู่ในแพลตฟอร์ม TikTok แม่นสองพันยี่สิบสามเนาะทุกคนเนาะน้องลี่เองก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อเนาะ แล้วน้องลี่ฮันเป็นคนที่เวลาเห็นคนแต่งงานสินะทุกคนเห็นคนเขาเจ้าขอกันแต่งงานสินะโอ้น้องลี่เองสิมีความสุขกับเพื่อนแหงทุกคนแต่น้อยแหงได้อยู่ในสังคมลาวเฮานี่นะน้อยแหงที่สิเห็น คนขอแต่งงานทุกคน แต่ก็มีบ่แม่นบ่มีมีแต่ว่าน้อยเนาะแล้วหนึ่งมาที่เฮ็ดให้น้องลี่เองเห็นคนอื่นแล้วมีความสุขไปนำเสียทุกคนก็หนึ่งมาแม่นเห็นคู่ฮักเขาเจ้าขอกันแต่งงานเนาะสองมาก็คือเห็นแฟน เห็นคนที่เขาเจ้าเป็นแฟนกันหรือเป็นคุณปู่คุณย่าเขาเจ้าซื้อดอกไม้ให้กันสินะทุกคน แล้วต่อมาก็คือสิเป็นเห็นอ่าคู่ฮักเขาเจ้าอัน take care กันดีสินะทุกคน น้องลี่เองเป็นคนที่เห็นอันนี้แล้วรู้สึกดีได้ทุกคนรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขไปนำเขาเจ้าสินะเนาะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เออถ้าหากเขาได้รับเขาก็รู้สึกดีสินะแล้วเวลาเห็นคนอื่นได้รับก็รู้สึกดีไปนำแล้วอ่าอันที่เห็นแล้วรู้สึกบ่ดีก็คือ อันผู้ชายทำร้ายผู้หญิงเนาะทุกคนอันนั้นเป็นสิ่งที่เห็นแล้วรู้สึกบ่ดีเนาะรู้สึกโมโหไปนำสินะเนาะทุกคน <laughs> ก็เลยเวลาเห็นอันนี้แล้วโอ้รู้สึกดีสินะเนาะกะขอแสดงความยินดีนำอีกเทื่อนึงเด้อเนาะนำเสนอเรื่องราวพี่ทหารไปหลายละเนาะกะมุมนี้กะบ่ค่อยได้เห็นเลยทุกคน ต้องยอมรับเลยว่ามุมนี้น่ะน้องเลียงพยายามไปหา ว่ามีพี่ทหารเพิ่นเซอร์ไพรส์แฟนเพิ่นขอแฟนเพิ่นแต่งงานบ่เพื่อที่จะได้เอาคลิปหันมาต่อใส่กันให้มันยาวขึ้นให้มันหลากหลายขึ้นสินะแต่บ่ค่อยเห็นเลยทุกคน ผู้ใดมีก็ช่วยส่งมาให้ได้เนาะใน Facebook ส่วนตัวเด้อทุกคนเด้อเนาะโอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สบายดีสวัสดีเด้อ